لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي، أهدي تحياتي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอิสลามสู่ความสำเร็จนะครับพบกันเป็นประจำทุกค่ำวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV ครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ยังอยู่กับอาจารย์อารีฟ สะมาอูนนะครับผู้จัดการโรงเรียนพิทยาพัฒน์ศึกษานะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุยกันไว้ถึงชีวิตของท่านในวัยเด็กเรื่องราวของการศึกษาในระดับต่างๆจนกระทั่งท่านได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาต่อที่ดารุนอูลูมนัดวะตุลอุลามะเมืองลัคเนาประเทศอินเดียครับวันนี้จะมาคุยกันต่อว่า5ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเมื่อจบสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแล้วกลับมาที่นี่ กลับมาเมืองไทยเลยไหมหรืออาจารย์ไปเดินทางไปต่อในประเทศอื่นๆหรือเปล่าอย่างไร เรามาคุยกันต่อครับเชิญพบกับท่านอาจารย์อารีฟ สะมาอูนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับวันนี้คุยกันต่อครับอาจารย์สัปดาห์ที่แล้วสนุกมากเลยเรื่องราวของประเทศอินเดีย
ครับ ครับ
5ปีที่อยู่นักศึกษาอุลามะได้เห็นได้ศึกษาได้ บทบาทต่างๆเรื่องราวของชีวิตของคนที่นั่นจนกระทั่งอาจารย์จบ
อืม
ที่ดารุนอูลูมนัดวะตุลอุลามะนะครับ
อืม
5ปีที่นั่นปริญญาตรีและอาจารย์ไปเรียนต่อที่ไหนไหมหรือว่ากลับมาเมืองไทยเลย
5 ปี5 ปี ก็ช่วงนั้นก็คิดจะต่อโทนะ
ครับ
ก็เลย คุยกันกับ คุณพ่อด้วยใครต่อใครก็เลยคิดว่าเออไปไคโรดีกว่ามั้งไปอียิปต์
ครับ อยากไปอียิปต์แล้วตอนนั้น
อยากไปอียิปต์
ครับ
อยากไปดู
วัฒนธรรมใหม่
วัฒนธรรมทางการศึกษาอิสลามที่เขาบอกว่าเจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุคหนึ่งของยุคฟาติมียะห์อะไรต่ออะไรทำนองนี้
ครับ ครับ
ก็เลยหาเรื่องไปตอนแรกหาเรื่องไป
ครับ
ก็จะไปเรียน โดยอ้างว่าจะไปเรียนโทด้วยจริงแล้วอยากจะไปเที่ยว
ครับ อ
<laughs> อยากจะไปดูอยากจะตามภาษาคน
ืมครับ ครับ ครับ
ไขว่คว้านักเดินทางเหมือนกันชอบเดินทางอะไรแบบนี้
ครับ อืม
ก็เลยไปอ่ะไป อายอก็บอกอ่ะไปอยากไปก็ไป
ครับ
ไป ก็ไปแล้วก็ไปถึงก็จะไอสาขาของนัดว่าเนี่ยไปอยู่ที่ไคโรอัซฮัดนะ
ครับ
มันเข้าได้เพียง น่าจะเป็นอุซูลฟิกเอ้ยอุซูลสายอุซูลกับสายลูกอฮ์นะ
ครับ ครับ
ก็ สายเลือกสายลูกอฮ์ ก็เพื่อที่จะเรียนภาษา
ครับ
แต่ว่าจะต้องเรียนใหม่อีกปี2 ปีเพื่อที่จะปรับ
อืม
ชะฮาดะห์
ครับ
คือมันเป็นหลักเกณฑ์ของทางมหาลัย
ของอาซัดทางนู้นใช่ไหมครับ
ก็นั่งคิดอยู่นานว่าเอาไงดีถ้าเรียนแค่2 ปี จะต้องมานั่งเรียนใหม่ทำตีใหม่ ก็นั่งคุยโดยตัดสินใจ คุยกันว่าเอาไงดี คุณพ่อก็บอกอยู่ไปเลย ไหนๆก็มาแล้วอยู่ไปเลย
ครับ
จะ ไปเรียนภาษาอย่างเดียวก็ได้
ครับ
ผมก็เลยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปเข้าเรียน เรื่องภาษาอย่างเดียว
ครับ
2 ปีก็ เรียนภาษากับเที่ยวก็อยู่อย่างนั้นนะฮะก็ได้รับความรู้ได้ประสบการณ์ได้อะไรต่ออะไรแต่ก็อยู่ในหออาสัตนะอยู่ในหออาสัตแบบว่ามีทุนมีอะไร
ครับ อืม ครับ อืม
ให้ด้วยต่อเดือนต่อปีอะไร
ครับ
อยู่ที่นั่นก็ประมาณ2 ปีกว่าเหมือนกัน
ครับ ได้อะไรบ้างฮะที่นั่นมันมีความต่างกับอินเดียไหม
อ๋อมันต่างแน่นอนฮะคือมันต่าง ไม่ต่างมันก็ต่างกันอย่างน้อยก็เป็นประเทศ ที่มีอารยธรรม ยิ่งใหญ่พอกันอินเดียแล้วก็แม่น้ำไนล์อียิปต์เนี่ยมันความยิ่งใหญ่มันพอกันแหละ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ ความที่ ค่าใช้จ่ายต่างๆต่างกันนะ
ครับ
สำหรับอียิปต์แล้วค่าใช้จ่ายจะสูงเมื่อเทียบกับอินเดีย
อืม
คนชั้นกลางก็จะน้อยหน่อย
ครับ
ไม่เหมือนคนอินเดียเหมือนไทยอะไรเงี้ยคนชั้นกลางสูงเยอะคนชั้นต่ำเยอะคนชั้นล่างเยอะคนอินเดียแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
คนในอียิปต์เนี่ยก็จะคนชั้นกลางคนชั้นสูงจะอะไรทำนองนี้
ครับ
ส่วนเรื่องความรู้เรื่องประสบการณ์คือวันนั้นน่ะความคิดน่ะอยากจะเดินทางให้เยอะๆอยากจะเก็บประสบการณ์เกี่ยวกับ
อืม
สถานที่ต่างๆเช่น ประวัติศาสตร์ของนบีหลายท่านที่อยู่ที่นั่นหลายๆที่
ครับ
มีนบี แล้วก็มีประวัติศาสตร์พีระมิดมีพวกฮารอมพีระมิดมีลักษณะของเมืองต่างๆที่เป็น
ครับ
แหล่งของอารยธรรมไม่ว่าจะเป็นยุโรปกรีก
ครับ
จนกระทั่งฝรั่งเศสแล้วก็มาถึงยุคของ อังกฤษแล้วก็อะไรต่ออะไรในยุคปัจจุบัน
ครับ
ก็ไปเรียนรู้ลักษณะเหล่านั้นแล้วก็ที่สำคัญคือได้ไปเรียนภา
อืม
ษาที่เราเคยเรียนในอินเดีย
ครับ
ผมเอาไปพูดที่ คนอาหรับที่ไคโรเขาก็ขำ เขาบอก
อืม
พูดภาษากุรอานทำไม เขาพูดภาษาฮังอ่ะ <laughs> พออินเดียสอน
<laughs> อ่า ใช่ใช่อินเดียเราเรียนฟุตซากันครับ
ให้เราพูดภาษา ไกฟาฮาลูกาอะไรเนี่ยเขาก็มอง
ครับ
ว่าทำไมไม่อามินเล่อะไรต่ออะไรทำนองนี้ ก็เราก็ได้ซึมซับลักษณะภาษาอามของคนอียิปต์
ครับ ครับ ทั้งอียิปต์มา
ก็ดีนะ
ครับมาพูด
ไม่นั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเวลาเขาพูดภาษาเราจะเข้าใจแต่ภาษาพุทธะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นภาษาทางการ
ครับ
แต่ว่าเวลาคนธรรมดาสามัญทั่วไปเนี่ยเขาพูดลักษณะอย่างนี้
อืม ครับ
คนที่ไม่มีความรู้เขาไม่พูดเขาพูดไม่เป็นเลยนะ
เขาพูดฟุตซาไม่ได้
ไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็ลักษณะเงี้ยแต่ก็
ครับ
ทุกที่ที่ไปเขาก็ให้เกียรตินักศึกษา
อืม
ก็ดีตรงนั้นแหละฮะ
ครับ
อียิปต์ ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ มีรูปแบบการ ดำเนินชีวิตแบบหรูหราหน่อย
ครับ
ลักษณะอย่างนั้นของก็
อืม
ค่าใช้จ่ายจะสูงหน่อยส่วนใหญ่นักศึกษา
เพราะคนวิถีคนที่นั่งอยู่กันแบบค่อนข้างจะไฮโซนิดนึงอะไรเงี้ยอาจารย์
ก็นักศึกษาบางคนเขามีทุนไง
ครับ
ถ้ามีพวก คนไม่มีคนมีทุนเองก็อาจจะไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกเพราะนั้นเขามีทุนทางการทางฐานะทางครอบครัวเขาดี
อืม ครับ ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปทุนที่ทางโรงเรียนที่ในเมืองไทยเขามีจัดให้
ครับ ครับ
ปีละประมาณ พอดีผมเป็นหนึ่งในศิษย์เก่าอาหรับด้วยก็เลยรู้ข้อมูลเช่นประมาณทุนหนึ่งประมาณปีหนึ่งมาก็ประมาณ180เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็จ่ายไปแล้วก็สอบเพื่อที่จะคัดสรรแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น
ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่พบก็คือคนนักเรียนไทยส่วนใหญ่ไปเรียน สายชะรีอะห์
ครับ
2,000 กับประมาณ 2,000 คน 1,000 กว่าคน 2,000 คน
อืม
ส่วนใหญ่ไปอัดแน่นอยู่กับหลักสูตรที่ใช้เรียนชะรีอะห์ ซึ่งน่าเสียดายมาก พูดอย่างนี้ไม่ใช่จะไปวิจารณ์เสียใส่แต่ต้องการจะหาทางออก
อืม ครับ ครับ
คือตลาดที่แท้จริงของเมืองไทยเนี่ยณวันนั้นที่เขาให้ทุนมาแต่กับอดีตกับปัจจุบันมันต่างกัน
อืม ครับ
ในสมัยก่อนคนอาจจะเข้าใจศาสนาน้อย
ใช่
เขาก็เลยส่งให้ไปเรียนให้ทุน เรียนฟรี
ครับ
เฉพาะ ชะรีอะห์อิสลาม
ครับ
แล้วก็ศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่น่าเสียดายนะ ผมก็เคยเสนอไปทางสมาคมเนี่ยแล้วก็ทางกระทรวงด้วย ว่าทำไมไม่เอานักเรียนไทยที่มีอยู่เนี่ยช่วยพัฒนาประเทศชาติในอนาคตโดยให้เขาเรียนสาขาวิชาที่สังคมไทยขาดแคลนอยู่
อืม ครับ
อย่ากีดกันความเป็นมุสลิมด้วยกับการเข้าสู่สังคมรวม
อืม
อย่าให้เขาเรียนแต่ศาสนา ในเรื่องชะรีอะห์และเขากลับมาเขาไม่มีเวทีของเขาเขาไม่มีอย่างคนบางคนบางกลุ่มเขาอาจจะมีเวทีของเขา
ครับ อืม ครับ
เพราะพ่อแม่บุรุษเขาสร้างกันมานานเหลือเกินเขามีโรงเรียนเขา
อืม ครับ
มีฐานะทางอะไรต่ออะไรดังนั้นแต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ย
มีสถาบันมีองค์กรอะไรต่างๆอยู่แล้วครับ ครับ
แล้วก็จบมาเนี่ยมหาลัยบางทีก็รู้กันอยู่เรื่องลักษณะของชะฮาดะห์ที่เราจะต้องมาเข้าเทียบ
ครับ เข้าระบบนะมาทำระบบปรับเข้าระบบต่างๆครับ
อ๋อมันก็มีปัญหายังไม่จบมากระทั่งถึงปัจจุบันแบบนี้เป็นต้น
อืม
เคยเสนออย่างว่า ทำไมไม่ รัฐเนี่ย
ครับ
ไป G2G กับทางอียิปต์เนี่ยกระทรวงต่างประเทศกระทรวงการศึกษาเขาเนี่ยว่า ทำไมไม่มีสาขาอื่นให้เด็กเรา
ครับ
หมอเอ่ยวิศวะเอ่ยเคมีเอ่ยอะไรต่ออะไรซึ่งมหาวิทยาลัยก็เหมือนมหาลัยเปิดทั่วไปนั่นแหละ
ครับ
ซึ่งสามารถมันมีวิชาการแล้วก็หลัก ไอ้กิสโมต่างๆเยอะแยะเลยนะมีเยอะเยอะเลยครับแล้วก็มีความสะดวกในการเรียนด้วย
อืมมีคณะต่างๆครับ อืม
ก็เคยเสนอไป ก็สิ่งที่เป็นคำตอบมาก็คือทำไมต้องไปเรียนชะรีอะห์หนึ่งก็คือเรียนฟรีไง แค่นี้เองเหรอ
อืม
แสดงว่าเรา
แสดงว่าพวกเราเนี่ยหวังเรื่องการได้ของฟรีอย่างเดียว
ไม่ต่อสู้อะไรเลยอ่ะ ผม ไม่โทษคนที่ไปนะ
ครับ
ผมไม่โทษเด็กนะเพราะเด็กไม่รู้อะไรหรอกแต่ผมโทษไม่ใช่โทษละแบบอยากจะเสนอกับผู้ใหญ่บางคนเนี่ย
อืม ครับ ครับ
โดยเฉพาะผู้ที่มีส่วนในการพัฒนาประเทศชาติเนี่ย
อืม
ควรจะใช้โอกาสตรงนี้เนี่ย
ครับ
ในการสร้างประเทศไทยเนี่ยด้วยกับคนไทยที่มีต่างศาสนาเนี่ยเอาละเราพูดถึงมุสลิมเนี่ยมุสลิมเก่งอะไรเนี่ย
ครับ อืม
เขาต่อยอดได้เลยเรื่องฮาลาลในวันนี้
ครับ
เขาต่อยอดเรื่องธุรกิจการส่งออกเข้าออกในประเทศโลกตะวันออกกลางได้อย่างสบายเพราะเขาเรียนภาษาอาหรับแล้วก็เป็นมุสลิมเหมือนกันอัตลักษณ์ตรงกันโอ้โหหลายอย่างเป็นจุดแข็งที่สามารถที่จะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
แต่เราทำไมไม่ช่วยเขาผมเคยเสนอนะ
อืมครับ
เสนอให้กับพวกผู้ใหญ่เขาแหละนะฮะก็ เพราะมาเลก็ทำอย่างนั้น
อืม
มาเลเขาไปให้เด็กเขาไปเรียนชะรีอะห์อย่างเดียวหรอกเขาไม่ให้ไปเรียนหมอไปเรียนอะไร
ครับ ให้มีความหลากหลายในเรื่องของคือไม่มันไม่ได้มีฟัรดูอินเดียมันมีฟัรดูกิฟายะด้วย
ถูกต้องเนี่ยปัญหาของสังคมมุสลิมเราคือความสมดุลระหว่างฟัรดูอินกับฟัรดูกิฟายะห์ไม่สมดุลกัน
ครับ อืม อืม
บางทีเราก็มีแต่ฟัรดูอินเข่งเป๊ะเลย
อืม
แต่ฟัรดูกิฟายะห์เราทิ้งหมดเลย ซึ่งวันนี้เราต้องมาหล่อหลอมใหม่
ครับ
สร้างวิธีคิดสร้างกระบวนการคิดใหม่ว่าจะทำยังไงให้ไอ้ฟัรดูสองอย่างเนี่ยซึ่งมันเป็นองค์ประกอบของความรู้เนี่ยของอิสลามเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ให้มันเกิดความสมดุลและ balance กันให้ได้ไม่นั้นมันจะขัดแข้งขัดขากันไปหมดเลย
อืม ครับ อืม นั่นคือสิ่งที่อาจารย์เห็นจากการไปใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์ประมาณ2ปีเห็นถึงปัญหาเห็นถึงอุปสรรค
ตรงนี้อยากเน้
เห็นถึงรูปแบบทางการศึกษาแล้วก็วัตถุประสงค์หรือว่าการเดินทางของนักเรียนไทยที่ไปกองกันอยู่2,000กว่าคนอาจารย์บอกว่า
น ใช่ 2,000 กว่าคน
ส่วนใหญ่ก็ไปเรียนกันในสาขาวิชาเดียวกัน
เรียนของชะรีอะห์
เพราะว่าเป็นการเรียนที่ได้เป็นลักษณะของการให้ทุนฟรีเรียนเปล่าเรียน
เรียนของชะรีอะห์
เรียนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายลักษณะอย่างนั้นใช่ไหม
มันอาจจะ เหมาะสมกับอดีตเมื่อ
ครับ
10 และ 20 อะไรข้างหลัง
คือเราต้องวิเคราะห์จากบริบทหรือว่าสังคมสภาพสังคมในปัจจุบันและในอดีตด้วยว่าปัจจุบันกับอดีตมันต่างกันแล้วนะวันนี้เรามีจำนวนของนักวิชาการในด้านศาสนามาก
ในความเป็นจริง ใช่ใช่ มาก
แล้วมากองกันมากมาทะเลาะกันมากด้วยอาจารย์กำลังจะบอกอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ เราจะไม่พูดเรื่องนั้นไง
ครับครับ
แต่ว่าเรากำลังจะพูดถึงโอกาสที่เราควรจะเป็นมากกว่า
อืม ครับ
ส่วนเรื่องความคิดเห็นต่างนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่งเกี่ยว
ครับ ครับ
ที่เสนอเนี่ยอยากจะให้เกิด การปรับขบวนคิดเรื่องฟัรดุกิฟายะห์เสียใหม่
อืมครับ
ให้มันพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมนะ
ครับ
ไม่ใช่พร้อมเพื่อที่จะเอาประโยชน์จากสังคมนะ
อืม
วันเนี้ยสำคัญที่สุดก็คือลักษณะของการสร้างความพร้อมของสังคมมุสลิมเราเองนั่นแหละ
ครับ ครับ อืม
บางทีเราก็ อย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยชัดเจนที่สุดเลย
ครับครับ
เราควรจะ ถ้าผู้ใหญ่ได้ยินเนี่ยเราควรจะเข้าไปอย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลยปีหนึ่งประมาณ80ทุน
อืม ครับ
มาจากอัซฮัรเนี่ย
ครับ
เข้ามาผ่านกระทรวงต่างประเทศ นะฮะแล้วก็แปลแบก่อนได้ไหม
ครับ
แบเบอร์ดูเลยว่า80ทุนหรือ100ทุนต่อปีเนี่ยควรจะคัดสรรยังไง
อืม
20% ให้ศาสนาพอไหม อีก 20% แบ่งไปสาขาอื่นอีก 20% แบ่งไปสาขาอื่นจากจำนวนนักเรียนที่ไปทั้งหมดเนี่ย
อืม
แล้วก็ล็อกสเปคคนพวกนี้ไว้ จับอย่าให้ปล่อย แล้วก็พัฒนาต่อพัฒนาต่อให้เด็กพวกนี้เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพเป็นเพชรให้ได้เนี่ย
ครับ
รับรองได้ผมว่าต่อไป คือเราไม่ได้หวังว่า
อืม
อย่างว่าอะไรบางทีก็เกิดความรู้สึกว่าเรื่องความมั่นคงกับโลกตะวันออกกลางอีกเรื่องก่อการร้ายเรื่องอะไรซึ่งเป็นปัญหาปลายเหตุแล้วพอเราไปติดเรื่องนี้ปั๊บปัญหาการพัฒนาประเทศมันไม่เกิดเลย
อืม อืม
เพราะแง่คิด อคติมันเกิดมันมีอยู่แล้วในหัวเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเลยมันก็เลยไปบานปลายกันไปใหญ่เลย
ครับ
แต่ทางแก้ที่ดีที่สุดเนี่ยอย่างนี้แหละ
นี่ก็คือเป็นทางออกจากการที่ได้ไปมีบทบาทในการเข้าไปคลุกคลีอยู่
ใช่ แล้วเป็นกรรมการของสมาคมศิษย์เก่าอาหรับด้วย
ครับ คือตอนนี้อาจารย์เองก็บทบาทอีกหนึ่งบทบาทคือเป็นกรรมการ
เป็น เป็น
ในส่วนของนโยบาย
เป็นส่วนยุทธศาสตร์และนโยบาย
ของศิษย์เก่าสมาคมศิษย์เก่าอาหรับใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
พูดถึงเรื่องนี้นะสำคัญนะอาจารย์แต่ว่าเวลาที่เราจะมาวิเคราะห์หรือมานั่งมาคุยกันตรงนี้เนี่ยผมว่าต้องใช้เวลากันในระดับอีกส่วนหนึ่ง
สำคัญมาก ค่อยว่ากัน ได้
กลับมาถึงเรื่องของอาจารย์บ้างครับ2 ปีที่อียิปต์ เรียนภาษาได้รับรู้ได้เห็นถึงประสบการณ์ชีวิต ความแตกต่างมากมายมีความต่างที่เหมือนอินเดียมีความเหมือนที่เหมือนอินเดีย
อืมฮึอืม
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นแล้วก็นำ มาประยุกต์ใช้และเป็นเขาเรียกว่าเป็นฐานทางความคิดในการพัฒนาเรื่องราวของความคิดตัวเองและเรื่องราวการศึกษาต่อไปในอนาคตได้ด้วย2 ปีตรงนั้น พอจบ2 ปีตรงนั้นชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงอาจารย์
2 ปีตรงนั้นผมกลับมาอินเดียอีกนะ
กลับมาอินเดียใหม่นะ
ใช่มาอาริกามาต่อโทที่อาริกาต่อ
คือท้ายสุดแล้วว่าตั้งใจไปต่อโทที่อาซัด
อ่าฮะกลายเป็นไปเรียนภาษากลับไปเที่ยว
ไปเรียนภาษาสัก 2ปีแล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวกันอยู่
อืม
หาประสบการณ์ชีวิตอยู่แล้วก็ตัดสินใจกลับมาเรียนต่อปริญญาโทที่
อาริกา
อาลีกัตมุสลิมยูนิเวอร์ซิตี้
ใช่
ที่เมืองอาลีกาที่อินเดีย
ใช่2 ปีเหมือนกัน
อยู่อีก 2 ปีที่นั่น
สองปีกว่า <laughs> แล้วก็เรียนอยู่ที่นั่นอีก
ชีวิตหลังจากออกไปแล้วกลับมาใหม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอาจารย์ ในอินเดีย
เห็นความ
ครั้งนั้น
น่ารักของอินเดีย ว่าเอออินเดียนี่น่ารักจริงๆคือคนเขา
อืม
วันเนี้ยเราต้องมองให้ดีนะ คนอินเดียที่ผมอยู่มาแต่ละวัน5 ปีเนี่ย มันไม่เปลี่ยนหรอก
ครับ
ตึกอาคารไม่เปลี่ยน
อืม
ร้านชาร้านกาแฟไม่เปลี่ยนโต๊ะนั่งผมไป10
ครับ
ปีก็ยังเป็นโต๊ะตัวนั้นที่เขาอนุรักษ์ไว้
อืม
แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือความแปลกทางอารมณ์ทางความคิด มันจะมีเรื่องราวอะไรผ่านมาในชีวิตแปลกๆมากมายอยู่ตลอดเวลา
อืม
บางทีนั่งนั่งอยู่เอ๊ะอะไรเนี่ยเดินแก้ผ้ามาตรงๆตรงๆเป็นกลุ่มเลยคณะไหนกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรื่องเนี้ยน่าเอามาศึกษา
ครับ
คือบางทีสังคมในวันนี้ขาดการหล่อหลอมความลักษณะความ ซึมซับความแตกต่างซึ่งกันและกันคือเราไม่ให้เกียรติความแตกต่างของกันและกันนะ
อืม
พอเรามองเขาภายนอกเราก็ไปวิเคราะห์แล้วก็ไป เที่ยวว่าเขาหรือว่าเที่ยวไปวิจารณ์เขาก็เกิดปัญหาอยู่สิ้นเชิงนั่นแหละ
ครับ อืม อืม
สำหรับอินเดียกับไคโรหรือว่าอียิปต์ ก็ดีอย่างหนึ่งที่ได้เพื่อน
ครับ
เพิ่มขึ้น
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยสอนลูกตอนนี้มีลูกแล้วไงก็เลยสอนลูกตลอดว่ามีเพื่อนเยอะๆดี
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องรู้จักกาลเทศะ
ครับ
ต้องรู้จักกาลเทศะมีเพื่อนไว้นะดี ก็มีเพื่อน หลายๆอย่างก็ ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ น้ำใจจากเพื่อน
ครับแล้วอาจารย์ไปเรียนต่อปริญญาโทที่อาริกานี่ไปเรียนในสาขาอะไรฮะอาจารย์
ผมเรียน Literature Arabic วรรณกรรมอาหรับ
อื
นะเป็นสายที่เขาเปิดรับ
ม ครับ
เรียนที่นั่น
ก็จบ2 ปีเขาเรียกคล้ายๆกับว่าอาดาบุนอาราบีอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นอาดับแหละครับเป็นวรรณกรรม
ครับเรียนวรรณคดีอาหรับใช่ไหม
วรรณคดีอาหรับ
ครับสาขาเดียวกับดรนัสเลยใช่ไหม
ไม่น่าไม่ใช่มั้งน่าจะใช่ครับผม
น่าจะใช่ใช่ไหมสาขาเดียวกับดรนัสอืม
สนุกดีเหมือนกันอยู่ที่นั่น
จบ ไปครั้งใหม่หลังคือไปครั้งที่สองอินเดียที่ไปต่อปริญญาโทเนี่ย มันมีความต่างกับครั้งแรกที่อยู่ที่นัตว่า5 ปียังไงบ้างอาจารย์
มันต่างทุกที่นะคือลักเนากับอาริกา รูปแบบการศึกษาก็ไม่ค่อยเหมือนกันเพราะว่าลักเนาก็จะกึ่งเรียนภาษาอาหรับแล้วก็ภาษาอุรดูก็จะแน่น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องศาสนา
อืม ครับ
ส่วนมาอาริกาก็จะเน้นเรื่องวิชาการทั่วไป
ครับ
วิชาการทางโลกทางอะไรก็จะมากก็จะมีสายของอิสลามอีกบางสาย
อืม ครับ
วรรณกรรมเรื่องภาษาอะไรอาหรับบางสาย
อืม
ส่วนประเทศเดียวกัน
ครับ
ส่วนวิถีชีวิตของคนไทยก็ต่างกันไปตามโรงเรียนตามสถาบันไปก็เป็นเรื่องปกติ
อืม ครับ ครับ2 ปีจบ แล้วก็กลับมาเมืองไทย
กลับมาเมืองไทยเลยอ๋อกลับมาเมืองไทยใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะกลับมาเมืองไทยเลย แล้วกลับมาหลังจากนั้นคือจบได้รับปริญญาบัตรปริญญาโทแล้วกลับมาเมืองไทยชีวิตเริ่มการทำงานเลยไหมครับอาจารย์
ทำงาน ทำงานทำงานกลับมาถึงก็
ครับ
เที่ยวก่อน
ครับ
คุณพ่อบอกไปเที่ยวเที่ยวให้อิ่ม
อืม
ทั่วประเทศเลยไปให้รถคันหนึ่งไปไหนก็ไป เพราะฉะนั้นเที่ยวมาก
ครับ
เที่ยวเมืองไทยนี่แหละ
อื
<laughs> ก็แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงาน
ม ครับ
งานแรกที่ทำน่าจะเป็นงาน สอนหนังสือที่โรงเรียนนั่นแหละเพราะที่บ้านมีโรงเรียน
ครับ ครับ
ของโตกีสมัยก่อน บ้านผมตั้งก่อนเป็นปะเนาะ
อืม ครับ
เพราะว่า โตกีผม เป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากเกดะ
อ๋อ
ไซบุรีนั่นนะแล้วก็มาตั้งรกรากแล้วก็ที่บ้านเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นปะเนาะ
ครับ อืม
ก็ตะกูเป็นบอบอกีอ่ะเป็นบอบอเองสอนหนังสือเองก็จะมีปะเนาะเรียงรายไว้มันเพิ่งหายไปเมื่อไม่กี่นานตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่เป็นโรงเรียนลักษณะโรงเรียนสอนศาสนา
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็มาสอนช่วยสอนแล้วก็หลังนั้นก็ไปอยู่เข
ครับ
ตคลองสำวา
ไปทำงานเขตอยู่นะ
<laughs> ไปทำงานเขต ไปช่วยงานเกี่ยวกับผอ.เขตครับ
อืม
ไปนั่ง ดูแลเกี่ยวกับเรื่องมุสลิมในพื้นที่
ครับ
ถ้าเขามีปัญหาอะไรเราก็จะเข้าไปช่วยอะไรต่ออะไร
อืม
ก็อยู่กัน จนกระทั่ง
แล้วมีบทบาทในงานวิชาการมากไหมอาจารย์ช่วง
หลังจากนั้นก็ เบื่อไงพอเบื่อก็ เข้ามา ลองใช้ชีวิตในเมืองด้วยก็เลยมาสมัครที่จุฬา ช่วงนั้นที่สถาบันเอเชีย
ครับ
เขาเปิดสมัครพอดี ของจุฬาลงกรณ์นะ
ครับ
แล้วผมก็ไปสมัครใช่ใช่
สถาบันเอเชียศึกษาใช่ไหม ที่เดียวกับดรจรัญมรุลีมสมัยในยุคแรกๆดรสราวุธอารีในยุคนั้นใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละดรจรัญนั่นแหละ วุฒิอาลีแล้วก็ผม
ครับ
จริงๆแล้วสราวุธกับผมเข้าไปพร้อมกันแหละ เข้าไปทำงานสองคนพร้อมกัน
อ๋อ ครับ
นะฮะ ก็ดูแลเรื่องกับเกี่ยวกับมุสลิมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ช่วงหลังผมไปทำโรงเรียนนะ
อาจารย์ไปอยู่ที่สถาบันเอเชียศึกษาหลายปีไหมอาจารย์
<laughs> ผมอยู่5 ถึง น่าจะ7 ปีได้นะเกือบ 7นะเพราะว่า
7 ปีนะฮะ ผลงานที่อาจารย์คิดว่าที่ตัวเองได้ทำขึ้นมาเป็นผลงานที่เป็นประโยชน์กับสังคมมุสลิม
ตอนเรียน
ที่เป็นงานวิจัย
ก็สถาบันนั้นเป็นสถาบันเน้นเรื่องการวิจัยอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ใน ครอบของคณะรัฐศาสตร์
ครับ
ก็ไปเริ่มจับงานวิจัยเป็นหัวหน้าโครงการอยู่2ตัว
ครับ
ตัวแรกโครงการแรกก็คือเรื่องพหุวัฒนธรรมกับการศึกษา ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
เกี่ยวในศึกษาเรื่องปะเนาะ
อื
อันนั้นจุฬาลงกรณ์เราได้รับทุนจาก
ม สกวหรือเปล่าฮะ
สสส
อ๋อ
สสสนะฮะ
ครับ
ก็ได้ทุนมาแล้วก็ทำไปจนเสร็จ
ครับ
นั้นเรื่องหนึ่งเรื่องปะเนาะ
มีทีมวิจัยหลายคนไหม
ถ้ามี
มีใครต่อใครบ้างอาจารย์
ที่เป็นมุสลิมก็2 คนมีผมกับสราวุธนั่นแหละดร.สราวุธก็อยู่ด้วยกันแล้วก็
อ๋อครับ
มีพรรคพวก
ครับ
ที่เขาไม่ใช่เป็นมุสลิมนะ
ครับครับ
ก็พาลงไปด้วย อันนั้นเล่มแรก
ครับแล้วก็เป็นคือผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมาเนี่ย มันจะไปวางอยู่ที่ไหนอาจารย์
มันจะวางอยู่ก็ในห้องสมุด
มันจะไปเก็บไว้ห้องสมุดซึ่งไม่มีคือชุมชนได้รับประโยชน์ไหมอาจารย์ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ได้รับประโยชน์ไหม
ก็มันขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการของโครงการว่าจะขยายหรือว่าเผยแพร่โครงการ
อ๋อ
โครงการวิจัยนั้นออกไปยังไง
ครับ
แล้วก็บางส่วนก็พิมพ์มาเป็นหนังสืออยู่ตามห้องสมุดอยู่ตามร้านหนังสืออยู่ตามอะไรนะฮะ
อืม ครับ
ก็ถือว่ามีประโยชน์นะ การทำวิจัยให้กับสังคมเนี่ย เพราะว่าวันนี้เรื่องโลกการอิจติฮาดที่เราหมายถึงเนี่ยถ้าเราจะกิยาสกันง่ายๆมันก็คือการวิจัยนะเราขาด
อืม ครับ
เมื่อโลกมันเปลี่ยนแล้วก็เมื่อแนวคือวันนี้ที่เราเถียงเนี่ยคือเราเถียงกันเรื่องมาซาฮิบต่างๆส่วนหนึ่งที่ผมมองก็คือเราไม่ได้ขยับเขยื้อนเรื่องอิจติฮาดเราเลยไม่มีคำตอบที่จะหาได้
ครับ อืม อืม ครับ
จากปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เราก็เลยกลับไปสู่อดีตแล้วก็ไปเที่ยวหา
ฟตวาในอดีตครับ
ซึ่งไม่มี เพราะเราขาดอิจติฮาดมาตลอดเวลาเราขาดงานวิจัยในเรื่องของเราเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะนั้นงานวิจัยสำคัญมากในยุคปัจจุบัน
ครับ นั้นสาม บทวิจัยชิ้นแรกที่อาจารย์ต้องลงไปศึกษาเกี่ยวกับบทบาทของปอเนาะสังคมพหุนิยมที่มีปอเนาะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุคลากรทางการศึกษาขึ้นมาในสังคมมุสลิมโดยเฉพาะยิ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อะไรบ้างอาจารย์พอจะ
ใช่ก็ มาเลด้วยไปทำมาเลด้วย
เข้าถึงมาเลเลยนะ
ใช่
พอจะแชร์พอจะแลกเปลี่ยนพอจะนำประสบการณ์ตรงนี้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้ไหมสักนิดนึง
คือประเด็นหลักก็คือเรามองว่า สถาบันศึกษาปอเนาะเนี่ยมันเป็นสถาบันศึกษาดั้งเดิมเลย
ครับ
แล้วก็มันอยู่คู่กับความเป็นมุสลิมปัตตานีแถบนั้นมาตลอดเวลา
ครับ
ผมกลับมองว่า คือทางราชการเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของความขาดความมาตรฐาน
ครับ
ว่าต้องมีโต๊ะนั่งเรียนต้องมีกระดานไว้บอร์ดต้องมีห้องเรียนต้องมีเสาธงอะไร
อ๋อ ครับครับ
แต่เรากลับมองว่านั่นเป็นเพียงรูปแบบ
อืม
แต่เรื่องของระบบปะเนาะ คุณภาพของมันก็อยู่ที่ตัวคนหลายๆคนเนี่ยคุณพ่อก็เป็นเด็กปะเนาะดร.
ครับ
สุรินทร์ก็ลูกหลานเด็กปะเนาะใครต่อใครในเด็กปะเนาะมาทั้งนั้นแหละ
ครับ อืม
เราจะเห็นว่ามันเป็นระบบที่คลาสสิกมาก
ครับ
มันเป็นระบบที่เรียกต้องเรียกคำนี้ และไม่เชยเลยที่จะเรียกคำว่าบูรณาการในการเรียนแบบปะเนาะ
อืม
เคยเรียนไหมอาจารย์ฟาโรห์เคยเรียนไหมปะเนาะ
ผมเคยเรียนปอนนว่าครับ
ปะเนาะคือปะเนาะเขาจะมีการเรียน ตัวต่อตัวไง
ครับ
บบใหญ่จะเป็นคนสอน
อืม
บบใหญ่จะเป็นคนสอนแล้วบบใหญ่เนี่ยจะสอน ทุกวิชาในวิชาที่เขาเรียน
อืม
เช่นหนึ่งเขาสอนกุรอาน
ครับ
หนึ่งอายัดเนี่ย เขาจะเอานะฮูเข้ามาอธิบายเขาจะเอาประวัติศาสตร์มาอธิบายเขาจะเอาเรื่องราว
อ๋อเป็นการบูรณาการทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย
โอ้โห มันเป็นเรื่อง
มันคือต้นตำรับของการบูรณาการทางการศึกษาอยู่แล้ว
มันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม
และที่สำคัญวันนี้เนี่ย ปัญหาของการศึกษาคืออะไรรู้ไหมความรู้ไม่ได้อยู่ในหัวคน
อาจารย์ ประเด็นนี้นะเก็บไว้คุยต่อสัปดาห์หน้า
นะ ได้
หมดเวลาแล้ววันนี้เอาละครับท่านพี่น้องที่ติดตามรายการทุกท่านครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับกับอิสลามสู่ความสำเร็จวันนี้คุยกับดร.คุยกับอาจารย์อาริฟ
จริงเหรอ
ซามาอูนะครับซึ่งครั้งหนึ่งหลังจากที่ท่านจบกลับมาการศึกษาในระดับปริญญาโทที่ประเทศอินเดียท่านก็ได้ในช่วงท้ายนะก่อนที่จะไปทำโรงเรียนเนี่ยท่านไปเป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันเอเชียศึกษา7 ปีด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีงานวิจัยที่สำคัญกับสังคมมุสลิมมากมายเลยทีเดียววันนี้หมดเวลาแล้วครับเสียดายมากเลยนะครับสัปดาห์หน้ามาต่อกันนะฮะว่างานวิจัยมีกี่ชิ้นแล้วหลังจากที่ออกจากสถาบันเอเชียศึกษาแล้วเนี่ยท่านไปเริ่มจับงานโรงเรียนเห็นอะไร กับการทำงานโรงเรียนจุดแข็งจุดอ่อนของสังคมมุสลิมด้านการศึกษาอาจารย์เห็นอะไรอย่างไรบ้างครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมอย่าพลาดครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการครับวันนี้อาจารย์อาริฟ สมาอูและผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.